สวัสดีทุกท่านครับร้านณรารังนกนะครับวันนี้พามาชมน้ำยาปรับสภาพ นะครับเป็นฮอร์โมนปรับสภาพสำหรับตึกนกใหม่ KG เก้าสิบห้า Potion นะครับในกรณีที่เราต้องการเปิดบ้านนกใหม่นะครับมันก็จะมีกลิ่นปูนกลิ่นที่เราไม่พึงประสงค์ นะครับฉะนั้นจะให้รอให้หายไปเองนี่จะยากมากนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้น้ำยาตัวนี้นะครับ KG เก้าสิบห้า Potion สี่จุดห้า ลิตร นะครับวิธีการใช้งานก็คือ สำหรับปรับสภาพพื้นผนังเนี่ยนะครับฮอร์โมนหนึ่งแกลลอนผสมน้ำได้สองแกลลอนนะครับฉีดพื้นแล้วก็ผนังให้ทั่ว ให้ทั่วเลยนะครับพื้นกับผนัง นะครับนอกจากนี้แล้วถ้าในกรณีที่เราต้องการฉีดคานก็ได้ นะครับฉีดคานหมายความว่า เวลาเราตีไม้อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเราตีไม้อย่างเงี้ยนะครับตรงนี้จะเป็นพื้นคานอยู่ ส่วนที่เหลือเนี่ย ถ้าฉีดคานเราไม่ต้องผสมน้ำนะครับใช้ KG เก้าสิบห้า ฉีดพ่นให้ทั่วคานโดยรอบได้เลย นะครับ KG เก้าสิบห้า เป็นฮอร์โมนปรับสภาพบ้านนกอันดับหนึ่งตอนนี้เลย นะครับ สูตรเข้มข้นสูง นะครับใช้ใช้ได้ทั้งปรับพื้น ผนังแล้วก็ฉีดที่คานได้ คุ้มค่ามากๆเลยนะครับจากร้านณรารังนกขอบคุณครับสวัสดีครับ